สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้ผมขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่านจากหนังสือปิชยานในบทที่ 2 ข้อ 1 กถึงข้อ 22 และพระวสารของนักบุญยอห์นในบทที่ 7 ข้อ 1 ถึงข้อ 30 วันนี้ปิชยานได้เผยให้เห็นถึงแนวคิดของผู้ที่ตั้งตนเป็นใหญ่ ผู้ที่เอาตนเองเป็นศูนย์กลาง โฆษณาชวนเชื่อ หาสมัครพรรคพวก มาเป็น ของตนเอง แล้วก็จ้องที่จะทำร้ายผู้ที่มีความเชื่อ ความรักความศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า คนเหล่านี้ปฏิเสธความรักและความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า จิตใจของเขาก็จะมีแต่ความเครียดแค้น มีแต่ความอาฆาตพยาบาท ชีวิตไม่มีความสงบสุข และพยายามที่จะหาเรื่อง ผู้ที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในทุกๆเหตุการณ์ แต่ว่าบั้นปลายชีวิตของแต่ละคน คนเหล่านี้นั้นรวมทั้งผู้ที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็แตกต่างกัน ในพระวสารของนักบุญยอห์นในวันนี้ นะครับ ก็เช่นเดียวกันกับในหนังสือปิชยาน ผู้ที่ไม่มีความเชื่อ ก็ทั้งๆที่เขาก็รู้จักองค์พระเยซูเจ้า รู้ว่าพระองค์เป็นใครมาจากไหน แต่ทำเป็นไม่รู้จัก ไม่รับรู้ถึงความรัก ความเมตตาที่องค์พระเยซูเจ้าทรงช่วยเหลือประชาชนทุกคน ให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ความทุกข์ทรมาน และก็ยังพยายามที่จะหาโอกาส ฆ่าองค์พระเยซูเจ้า นะครับ แต่ผู้ที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า รู้ถึงความเป็นมาขององค์พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงทำตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า และดำเนินชีวิตตามพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าแล้ว จะเป็นผู้มีจิตใจเบิกบาน สดชื่นแจ่มใส กล้าหาญอดทน ยอมรับกับทุกๆสถานการณ์ ยอมรับกับทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตที่จะเกิดขึ้น และก็มีความหวังแน่วแน่ ที่จะได้ร่วมสุขกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในสวงสวรรค์ โดยอาศัยการ ไม่ปฏิเสธความเชื่อ มั่นคงในความเชื่อ มั่นคงในความรัก ความศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังเช่นนักบุญต่างๆ ที่เวลานี้รอคอยเราทุกคนในเมืองสวรรค์แล้ว ก็มาจากผู้ที่มีความเชื่อ แม้ว่าจะต้องถูกเบียดเบียน ถูกข่มเหง ถูกทรมาน ถูกฆ่าให้ตาย ตนเองก็ยังยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับ แนวคิดของบุคคลในโลกนี้ จึง ถูกตัดสิน ถูกพิพากษา ถูกแยกแยะ ตามการกระทำของตนเอง นะครับใครจะเป็นแพะใครจะเป็นแกะก็ขึ้นอยู่กับตนเอง ในหนังสือพิชยานก็ นะครับก็เป็นบุคคลที่ นำตนเองเป็นศูนย์กลางแต่ บุคคลที่มีความเชื่อความรักความศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าดังเช่นนักบุญต่างๆท่านเหล่านี้ นำองค์พระผู้เป็นเจ้านำองค์พระเยซูเจ้ามาเป็นศูนย์กลางในชีวิต สุดแท้แต่พระประสงค์ท่านยินดีด้วยจิตใจเบิกบานไม่ว่าจะทนทุกข์ยากลำบากอย่างไร ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านทั้งการเจ็บป่วยทั้งการสิ้นหวังหมดกำลังใจทั้งการสูญเสียและโศกเศร้า หรือกำลังถูกผจญล่อลวงต่างๆทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตวิญญาณ ขอให้ได้มีจิตใจแน่วแน่ ในองค์พระผู้เป็นเจ้าขอให้พระองค์เป็นศูนย์กลางของทุกๆท่าน แล้วชีวิต จะผ่านพ้นไปได้ในทุกๆเหตุการณ์ด้วยจิตใจที่สงบด้วยจิตใจที่เบิกบานด้วยจิตใจที่มีแต่ความกล้าหาญและอดทนอย่าได้ทุกข์อย่าได้ท้ออย่าได้ถอย อย่าได้ นำตนเองไปเป็นศูนย์กลางเพื่อที่จะ ดำเนินชีวิต ปฏิเสธความเชื่อและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเด็ดขาด เพราะถ้าเป็นเช่นนี้ บุคคลก็จะถูกแยกไปเป็นแพะเมื่อวันที่ตนเองสิ้นชีวิตไปและได้รับการพิพากษา เรา ยืนยันความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์ทรงเป็นหนทางความจริงและชีวิตอย่างแท้จริงในชีวิตปัจจุบันชีวิตอดีตและชีวิตอนาคตของเราแต่ละคน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านและเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ